เชิญท่าน Thitikan Thitipruethikul ครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ผม Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 3 อำเภอถลางตำบลกระทู้พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับ เรื่องที่ 1 ถนนทางหลวงหมายเลข 4026 หรือถนนสนามบินภูเก็ต เมืองใหม่ อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีน้ำไหลออกมาจากเกาะกลางถนน มีกลิ่นเน่าเหม็น และน้ำท่วมขังถนน ทำให้ถนนลื่นเพราะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลา ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ฝากไปยังแขวงทางหลวงภูเก็ตเร่งซ่อมแซมให้ด้วยครับ เรื่องที่ 2 ถนนทางหลวงหมายเลข 4030 หรือถนนบ้านดอนจอมเฒ่าเชิงทะเล หน้าปากซอยป่าสัก 13 อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ไฟฟ้าส่องสว่างดับมาเป็นเวลานานแล้ว ฝากแขวงทางหลวงภูเก็ตเร่งซ่อมแซมเพื่อคืนแสงสว่างให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ เรื่องที่ 3 ระบบประปาชนบทหมู่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ที่ตั้งอยู่ภายในวัดศรีสุนทร ก่อสร้างโดยกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงอุตสาหกรรม สร้างมาตั้งแต่ปี 2538 ปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถเก็บน้ำได้ และมีสนิม เกรงจะเป็นอันตรายทางด้านสุขภาพและความปลอดภัย เนื่องจากตั้งอยู่ในที่ชุมชนมีเด็กๆวิ่งเล่นใกล้ถังเก็บน้ำ ฝากไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมซ่อมแซมให้ใช้งานได้ให้มีความปลอดภัยด้วยครับ เรื่องที่ 4 น้ำตกกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแวะเวียนมาเที่ยวทุกวัน ในปัจจุบันห้องน้ำสาธารณะมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถใช้งานได้ ฝากไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้ด้วยครับ เรื่องที่ 5 สภาพพื้นผิวถนนหมายเลข 4029 กระทู้ป่าตอง ปัจจุบันเวลาฝนตกถนนลื่นมาก เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ฝากไปยังเทศบาลเมืองกระทู้เร่งดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุงพื้นผิวจราจรให้มีความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ